มาดูโรคสามเมียกันเลยนะคะ เมียที่หนึ่งก็คือทาลัสซีเมียค่ะ ทาลัสซีเมียเกิดจากการที่ฮอร์โมนฮีโมโกลบินของเราผิดปกตินะคะ ซึ่งปกติฮีโมโกลบินจะช่วยลำเลียงออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ดังนั้นเมื่อฮีโมโกลบินผิดปกติก็จะทำให้เม็ดเลือดของเราอายุสั้นแล้วก็แตกง่ายค่ะ เมียที่สองนะคะฟีนิลคีโตนูเรีย จริงๆแล้วมันลงท้ายด้วยเรียมันไม่เหมือนเมียแต่อ่าโอเคอนุโลมกันไปนะคะฟีนิลคีโตนูเรียนะคะฟีนิลคีโตนูเรียก็คือร่างกายขาดเอนไซม์ที่จะย่อยฟีนิลอะลานีนค่ะฟีนิลอะลาฟีนิลอะลานีนก็คือกรดอะมิโนนั่นเองค่ะ ส่วนเมียที่สามนะคะกาแลคโตซีเมียค่ะกาแลคโตซีเมียก็คือร่างกายไม่มีเอนไซม์ย่อยกาแลคโตนั่นเองกาแลคโตเราเจอที่ไหนล่ะก็เจอที่น้ำนมไงล่ะคะเพราะนั้นโรคสามเมียนี้เป็นโรคที่เกิดจากยีนด้อยบนโครโมโซมร่างกายหรือ Autosomal Recessive Disease นั่นเองค่ะ ต้อง A เล็ก A เล็ก หรือว่า Recessive เจอ Recessive นะคะ ถึงจะทำให้เกิดโรคนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นแค่ตัวใดตัวหนึ่งเป็น Recessive ก็จะเป็นแค่พาหะนะคะ